วันนี้วันพระพบพระในใจของตัวเองเถอะ นั่นแหละพระแท้ๆก็คือผู้ที่ไม่หาเรื่อง <laughs> กับใคร เมื่อ พอเห็นภัยของตัวเองแล้วตัวเองที่ตัวเองออกหาเรื่องผู้อื่นแล้วผู้อื่นมาหาเรื่องเราทั้งคนอื่นมาหาเรื่องเราเราเจ็บอย่างนี้เราแค้นอย่างนี้เราทุกข์อย่างนี้ แล้วเราเนี่ยออกไปหาเรื่องคนอื่น จะไม่ต่างหรือคนอื่นก็เหมือนกับเราที่คนอื่นหาเรื่องกับเรา แล้วเราเนี่ยเขามาหาเรื่องเราเอ้เราทำไมเอาหัวใจรับอีกนะคะแน่ ถ้าเราไม่หัวใจรับเนี่ยเป็นยังไงโอ้ยมันไม่ได้แก้ตรงนี้ให้เขามาว่าดีว่าดีกับเราย่นกลับมาแก้ที่ตัวเองคือมาทำไม่ได้แก้มาทำที่ตัวเอง คำว่าแก้ก็ไม่ใช่อีกละ มันก็ยังไม่ถูกจนประจักษ์กลายเป็นความรู้ที่สมบูรณ์ กับหัวอกเป็นทรัพย์ของตัวเองแหละนั่นคือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ฟังเอาเถอะไม่ต้องแก้อะไรทำแต่สิ่งที่ถูกทำแต่ของที่เป็นประโยชน์ทำแต่สิ่งที่เป็นมงคล ไม่ว่าเขาว่าเรานั่น สิ่งอันนี้นะ จิตใจตรงนี้ถึงไม่ต้องแก้อะไรขยับขึ้นปัจจุบันก้าวเดินไปมีแต่สิ่งที่ถูกต้องดีงาม แล้วก็ปิดอบายคือความที่โง่งมงายแล้วก็เดือดร้อนนะ นี่เส้นทางของจอมปราชญ์สอนให้นักปราชญ์บัณฑิตดำเนินตามมาแล้วก็ประชาชนคนหนาเราท่านท่านก็จะขยับตามเส้นทางที่พระองค์ท่านประทานไว้ให้ทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาอยู่ด้วยกัน เชื่อมโยงกันด้วยความเป็นธรรมนั่นแหละเป็นพี่เป็นน้อง เป็นเพื่อนเป็นฝูง เป็นพ่อเป็นแม่เป็นอาจารย์ลูกศิษย์เหมือนคนเนี่ย นี่ ร่างกายเด็กอวัยวะเดียวกันสรีระหัวแขนขาของเราทำไมพึ่งพาอาศัยกันมันเชื่อมโยงกันดูแลกันถ้าอันไหนมันชำรุดทรุดโทรมถ้าไม่เยียวยาไม่ดูแลมันก็ได้แบกได้หามร่างกายนี่ไม่ปกติแต่ถ้าปกติมันเกี่ยวโยงกันเสมอกันแล้วคราวนี้ เกื้อกูลต่อกันละก็อยู่สบายแต่ถ้าอันไหนมันติดขัดขี้เกียจทำละมันจะขัดขึ้นมา ฉันใดฉันนั้น การที่เกิดขึ้นมาแล้วมาเชื่อมโยงกันมาเชื่อมโยงกันถ้าเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นอวัยวะเดียวกัน มันสัมผัสสัมพันธ์มีแต่ความเจริญ แต่ถ้าขัดแข้งขัดขาไม่ก้าวเดินไป ขัดอกขัดใจกันโอ้ยแหลก เอาละพอ